ทริปสำรวจทุกซอกทุกมุมในเกาหลีของ KOTHA Fam ครั้งนี้เรามาอยู่ที่นี่ภูเขา덕유산 จุดชมวิวหิมะที่หนึ่งในเกาหลีที่มีแต่คนเกาหลีที่รู้จักอยู่ที่ไหนกันแน่เรามาดูกัน อยากขึ้นเขาไปดูหิมะกับใครแท็กไว้แชร์ไปให้เขารู้ด้วยนะคะ ถ้าคุณไปบอกคนเกาหลีว่าฉันจะไปดูหิมะที่เขา덕유산นะ คนเกาหลีหลายคนจะบอกว่าหูไปเที่ยวที่ที่ดีจังโคตรอิจฉาเลย พอถึงยอด철천봉ณจุดที่สูง 1,520 เมตร เราจะต้องลงจากลิฟต์เพื่อเดินขึ้นเขาด้วยตัวเองอีกครึ่งกิโลกว่าเพื่อไปถึงยอด향적봉 ระหว่างทางมีทั้งที่ราบบ้างที่ชันบ้าง แต่ว่าตลอด 20 นาทีก็จะเห็นทิวทัศน์ในแต่ละจุดแต่ละโค้งที่สวยเกินจนไม่รู้เหนื่อย และแน่นอนบนยอดเขานี้ก็จะมีแต่คนเกาหลีทั้งนั้น อาจเป็นเพราะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ แต่หิมะบนเขา덕유산เนี่ยสวยมาก บอกเลยว่าสวยยืนหนึ่งค่ะ เมื่อเราถึงยอด향적봉ก็จะหมายความว่าเราถึงจุดยอดสูงสุดของเขา덕유산แล้ว ซึ่งวิวจากด้านบนนี้สวยงามอย่างกับภาพวาดทำเอาพูดไม่ออก วิวหิมะบนเขา덕유산สวยขนาดนี้ รอดูโฉมยามดอกไม้ต้นหญ้าบานไม่ไหวแล้ว